สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม LUxier Channel ยังอยู่กับเกม Monkey Island นะครับ ยังไม่ได้ทิ้งไปไหน
And then you must drink grog with us.
เพราะมันเป็น เกมที่ผมชอบมากที่สุดยังไงล่ะครับ ก็ หลังจากที่ตัวเอก guybrush ได้พูดไว้ว่า ข้าจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด และตามหาวันพีชอีชอีชอีชใช่ไหมเนี่ย นั่นมันลูฟี่ไม่ใช่เหรอ เออเนี่ย ก็ หลังจากนั้นเขาก็ได้บอก เขาได้ออกมาตามหาหัวหน้าเหล่าหัวหน้าโจรสลัดครับ
I'll just be running along now. Leave us to our grog.
แล้วหัวหน้าโจรสลัดก็ให้ภารกิจ มา 3ภารกิจ
Come back later and tell us how you're doing.
เพื่อที่จะได้ออกไปตามหาเนี่ยแหละ ออกไปไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ออกไปทำภารกิจ3อย่างภารกิจ3อย่างก็คือการต่อสู้กับนักดาบที่เก่งที่สุด แล้วก็ต่อไปก็ภารกิจ Master of
Meanwhile,
Theory อะไรสักอย่าง ส่วนสุดท้ายก็ คือตามล่าหา
deep beneath Monkey Island, the ghost pirate LeChuck's ship lies anchored in a river of lava.
สมบัติครับ รู้สึกตรงนี้จะตัดฉากมาที่โจรสลัดเลยชักนะครับผีโจรสลัดเลยชักครับ คือมันตายไปแล้ว นี่ครับ ก็คือนี่คือโจรสลัดเลยชัก
Captain LeChuck, sir.
กัปตันเลยชัก ผม
I...
เออ
Ah, there's nothing like the hot winds of hell blowing in your face.
มันไม่มี อะไรที่ รู้สึกดีมากกว่า ความไอ้นี่อีกแล้ว
No, sir.
มากกว่าไอร้อน
Nothing like it.
ในภูเขาแล้ว
<laughs>
เออ
Sir,
หัวหน้าครับ
I...
คือผม
It's days like this that make me glad to be dead.
มันเป็น เวลาที่ดีสำหรับ ความรู้สึกที่เป็น
Oh, yes, sir.
ความรู้สึกตายๆนะ
Glad to be dead.
หัวหน้าใช่ครับ
<laughs>
ผมดีใจที่ตาย
You are glad to be dead, right?
มึงดีใจที่จะตายจริงเหรอ
Oh, yes, sir.
ครับผม
I feel so lucky that you happened to capture my ship and murdered me and everyone on board.
ผม รู้สึกดีมากเลยครับ ที่กัปตันเรือ ชัก จับเรือ ของผมไว้แล้วก็ฆ่าทุกคนทิ้งให้ทุกคนกลายเป็นผีนะครับ
<laughs> Yes, sir.
ใช่ครับ
Lucky.
โคตรดี โคตร ถูก
Glad to hear it.
ไอ้นี่เลย ดีมาก
Now, what was it you disturbed me for?
แล้วตอนนี้มีอะไรที่มารบกวนฉันล่ะฮะ
Yes, sir. Well, you see, we might have a problem on Melee Island.
คือว่ามันมีปัญหาเกิด ขึ้นที่เกาะ เมลี่ไอแลนด์นะครับ
Problem? What possible problem could there be?
Problem เหรอ มันมีอะไรเกิดขึ้นฮะ
I've got those sissy pirates so scared of the sea, they're afraid to take a bath.
มันก็มีแค่โจรสลัดที่ห่วยแตกที่ กลัวการ ออกทะเลกับไม่อยาก อาบน้ำแค่นั้นแหละ
Well,
ก็ครับ
there seems to be a new pirate in town.
คือว่า มันมีโจรสลัดคนใหม่ที่อยู่ในเมืองนะครับ
Actually, he's a pirate wannabe.
คือตอนนี้เขายังไม่เป็นโจรสลัดหรอกครับ แต่ว่าเขาอยากเป็นนะครับ
Inexperienced. Probably nothing to worry about.
ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ไม่น่าเป็นห่วงอะไร หรอก ครับ
Don't know why I bother you with it. <laughs>
คือผมไม่อยากให้เขามารบกวนคุณนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
Wait!
หยุด
I'll handle this personally.
กูจะ รับมือกับเรื่องนี้เอง
My plans are too important to be messed up by amateurs.
กูจะทำเรื่องนี้กับตัวกูเองว่างั้นเถอะ
Yes, sir.
ได้ครับผม เออ ก็คือเกมนี้ชื่อเกม Monkey Island นะครับ แต่ว่าตัวเอกของเราตอนนี้ยังอยู่ที่ Merry Island นั่นเอง อ่ะฮะ ประมาณนั้นแหละ ก็ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรทำนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร เอาเป็นว่าลองเดินไปตรงนี้ดูก่อนแล้วกัน เอาเดินไปตรงนั้นไม่ได้เหรอ งั้นไปทางขวากัน เพราะว่าทางซ้ายเราเพิ่งมานี่ พาร์ทที่แล้วอะ ลัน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 ตึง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  ตึ ง
I don't see anything special about it.
ไม่มีอะไร ก็กูจะไปอะทำไม ลันลา เอ๊ะประตูนี้เข้าได้ เปิดประตู แอร์ชึบ ไอ้หนู อีหนู เฮ้ย ลุงตามหลังผมมาทำไม อย่าตุยตูดผมไม่
Hey, don't mess with my rat.
อะไรนะ อย่ายุ่งกับหนูของฉัน ทำไม กูจะยุ่ง ยิ่งห้ามกูยิ่งยุ
I said don't pester the rat.
กูจะยุ่ง ทำไม
I'm not gonna warn you again.
ทำไม
Leave the rat alone.
ทำไม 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 อะไร อะไร มีปัญหาวะ
Hey, man.
กูจะเล่นกับหนู
Frank, make him quit it.
อะไร มาไล่กูเหรอนี่ กูไล่หนูสำเร็จ แล้ว
Oh, now look what you did.
ทำไม กูจะทำอ่ะ มีอะไรปะ ไหนคุย ขอโทษ
Sorry about the rat.
ขอโทษสำหรับหนูนะ
Do you like rats?
มึงชอบหนูเหรอ
Yes, I love rats.
ใช่ ฉันชอบหนู
They're very intelligent creatures.
นั่นเป็นความคิดที่ดีมากเลย เอ้ย นั่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดมากเลยนะ
More intelligent than him.
ฉลาดกว่ามันอีก
Why, there's a story around these parts that a bunch of rats actually crewed a ship here from fabled Monkey Island.
มันมีเรื่องเกี่ยวกับ ว่าหนู สามารถนำทางไปที่ Monkey Island ได้
No, that's not right.
มันไม่ใช่ มันไม่จริง
It was actually a group of monkeys.
อะไรวะ เออ ก็คือเถียงกัน งั้นกู That's
It's amazing.
amazing
But true!
แต่เรื่องจริง นะ
When they arrived, they sold the ship for a pretty penny. Only time I've seen anyone get the better of old Stan in a deal.
โห
<laughs>
อ่ะนะ
I thought it was rats.
ฉันคิดว่ามันเป็นหนูนะ เออ
I'll just be running along now.
ช่างแม่ง เออ เดิน ต่อ ไปคุยกับลุงเนี่ยลุง ใครทักมาวะ
Excuse me, but do you have a cousin named Sven?
อะไรอะ เออ
No, but I once had a barber named Dominique.
โดมินิก
Close enough. Let's talk business. You want to buy a map to the legendary lost treasure of Melee Island?
เออ
Only one in existence.
เออ
Rare. Very rare.
คือ งง
Only 100 pieces of eight.
No thanks. I don't want it.
ก็คือกูไม่อยากได้
Not enough money, huh?
อ่ะฮะ
Come back when you're serious about treasure hunting, kid.
โอเคได้ครับ Peach of Egg หน่วยเงินแม่งหน่วยเงินอะไรวะอ่านแล้วงงๆ Peach of Egg คืออะไร ใครทักกูมาครับ ไหนดูดิ อืม ห้องนี้มันห้องอะไรกันเนี่ย เออ
What may I help you with, son?
ก็ผมชื่อ
Wait,
กายบัตรครับผมอยากจะมาไอ้นี่เอ้า
don't say anything. I can sense your name is
อ๋อมึงรู้ชื่อกูใช่ปะ
Guybrush.
เจ๋งว่ะ
Guybrush Nose Hair. No, no. Threepwood. Guybrush Threepwood. Am I not right?
โอ้ใครๆก็รู้ชื่อกู
Wow, that was amazing! Do you know any other tricks?
I do not deal in tricks. What I know is the truth.
ฮะ มึงอ่านโชคชะตาชีวิตกูได้ปะว่ากูจะรวยเปล่า
So, my mind-reading skills tell me it is your future you are interested in. Are you certain this is something you really wish to know?
ใช่บอกกูมา เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่ Don't tell me a thing อย่าบอกอะไรฉันเลยเพราะว่า ชีวิตมันต้องอยู่ในการที่ไม่
No, don't tell me a thing.
รู้สึกอะไร
Life should be unexpected and exciting.
Suit yourself.
I can tell you grow tired.
ฮะ
Go, please.
กรรมคือต้องถามคือต้องถามมันใช่ปะต้องถามมันว่าอนาคตกูเป็นยังไง
Yes. Changed your mind, I see.
มึงไม่ให้กูพูดเลย
I am getting a vision.
กูกำลังโอ้มายากลชัดๆนี่มัน ตัดต่อชัด
I see you taking a voyage, a long voyage.
ๆลองเวอร์ชัน
I see you captaining a ship.
โอ้กูจะได้เป็นกัปตันบนเรือเหรอ
Yeah.
I see.
เห็นเห็น
What?
เห็นอะไร
See what?
เห็นอะไร
I see a giant monkey.
เห็นลิงตัวใหญ่
Yikes.
เฮ้ย
I see you inside the giant monkey.
เห็นกูอยู่ในลิงตัวใหญ่
Wait.
อีฮะ อะไร
It's all becoming clear.
อะไรเล่า
Your journey will have many parts. You will see things better left unseen.
Unseen
You will hear things better left
Hear thing better left unheard
unheard. You will learn things better left unlearned.
Unlearned
What kind of things?
เรื่องอะไรเรา
I hate surprises.
กูเกลียดการสะพาย
No,
นะเนี่ย
the time is not right to know.
ไม่ มันยังไม่ถึงเวลาที่มึงจะรู้
When you know your purpose, come see me.
เมื่อมึง รู้อะไร purpose
I will let you know then.
ให้กลับมา เออเออดีกูทำนายเองเลยเอ้า
Yikes!
เฮ้ยหายไปแล้วลิงตัวใหญ่ใช่ไอ้ตรงที่อยู่ตรงผนังนั้นเปล่าวะช่างแม่งไปต่อไปแล้วบ๊ายบายเอ้ยเอ้ยเข้าร้านเนี้ยเข้าไม่ได้เอ้ยประตูนี้
I don't see anything special about it.
ไปแล้วครับเสียงเฮียวะ
I don't see anything special about it.
กรรมไม่มีอะไรที่นี่ลองเข้าไปดูดิเยสโบสถ์ไม่เห็นมีอะไรเลยกรรมต้องการอะไรจากกูเนี่ยเสียงเฮียอะไรวะเสียง
Hello?
ฮัลโหล
Anybody in here?
มีใครอยู่ในนี้ไหม
Hello?
หวัดดี
You know, bad things could happen to a person in a dark, deserted alley like this one.
มันจะเกิด เรื่องร้ายๆกับคนที่อยู่ในนี้ได้
And at this time of night, nobody would be around to see it.
ไม่มีใครอยู่ในนี้หรอก
Did you hear something back in here too?
มึงได้ยินเสียงในนี้ปะ
No?
ไม่
I'd better get your name.
เออ
I'm Guybrush Threepwood, and I'm a mighty pirate.
ฉันคือ ไอ้นี่ Mighty Pirate
Listen, Peepwood.
โจรสลัดผู้เกรียงไกรผีบุตรถุยทีบุตรด้วย
Threepwood. Guybrush Threepwood.
ไกบัตรทรีบุตร
Well, whatever your name is, listen.
ชื่ออะไรก็แล้วแต่ เหอะ
I'm the sheriff around here.
กูคือ sheriff อาราเฮีย
Sheriff Fester Shinetop. Take it from me, this is a bad time to be visiting Melee Island.
แล้วมึงเป็นใคร มันเป็นเวลาที่แย่มากที่
A very bad time.
จะ
My advice to you is to find somewhere else to take your vacation.
มา ที่เมลี่ไอแลนด์ มันเป็นมันไม่ควรจะมาที่นี่อะครับ
Somewhere safer.
ที่อื่นที่ปลอดภัยกว่าแสดงว่าที่ นี่ต้องมีอะไร
Boy, I feel much better knowing there's an officer of the law around.
เออ walk to ช่องแคบ เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วกูได้ยินเสียงมาจากไหนเนี่ย มีอะไรให้กดไหมเนี่ย No no nothing nothing กลับไปดีกว่าคงไม่มีเสียงแล้วมั้ง เข้าร้านนี้เนี่ยร้านอะไรวะกำ
Ring bell for service.
ไม่ขึ้นไปข้างบนนะห้องแล้วเนี่ย
Davy Jones Lockers, the last word in theft, fire, and grog-resistant storage devices.
Last word in the fire and great รู้สึกจะเป็นตู้เซฟไขมันจะเกิดอะไรขึ้น
Digmaster, the only shovel for serious treasure hunting enthusiasts.
เฮ้ยอยากได้เนี่ยเอาไปได้ปะ
Digmaster, the only shovel for serious treasure hunting enthusiasts.
กูหยิบไปไม่ได้เหรอ
That doesn't seem to work.
เอามันมีให้เลื่อนเปลี่ยน
I don't think that will open it.
เอาแต่นี่กูเก็บโชเวลมาได้
Davy Jones Lockers, the last word in theft, fire, and grog-resistant storage devices.
โห กูเพิ่งเล่น part สองแล้วกูเพิ่งมารู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนการไอ้นี้ได้อันนี้ push
It's locked.
มันล็อกมันล็อกมากเหรอ
It's already closed.
มันปิดอยู่แล้ว เออ
It's locked.
มันล็อก
Davy Jones Lockers, the last word in theft, fire, and grog-resistant storage devices.
กูไม่อยากฟัง
Davy Jones Lockers, the last word in theft, fire, and grog-resistant storage devices.
อ้า กดผิด หยิบเซฟ
I can't pick that up.
กำ
It's locked.
เออ เสียงอะไรวะ เปิดอะ
Davy Jones Lockers, the last word in theft, fire, and grog-resistant storage devices.
พ่องอะ
It's locked.
เอ้าเมื่อกี้แต่กูได้ยินเสียงเมื่อกี้มันเสียงอะไรสักอย่าง ช่างแม่ง มานี่ดีกว่า
Ring bell for service.
กดเบล ละ
It never fails. I step away from the counter for 2 seconds and some idiot's already ringing that stupid bell.
เออ เชอะ ฮาชิปคือเขาบอ กว่า
What do you want?
Oh, what do you want about this shovel?
About this shovel.
เกี่ยว กับ
Yeah, what about it?
พวกเนี้ยทำไม กูอยากได้
I want it.
Oh, another would-be treasure hunter, eh? That'll cost you 75 pieces of eight.
อ่ะฮะ พ่อง แพง
75 pieces of eight?
กู ไม่มีหรอก
I don't have that much.
Then you better go put it back.
กำคือกูขโมยไปไม่ได้เหรอ ขโมยไปเลยอ่ะ เซ็งเบย ไม่พวกกู
Is there something here that maybe you can afford?
I think I'd just like to browse for now.
Whatever.
เซ็งไหนคุยคุยหน่อยดิ
What do you want?
I think I'd just like to browse for now.
เอ้า
Oh, be my guest, Fancy Pants.
กางเกงสวย กางเกงตลกแฟนซี อะไรของมึง กูไปละ มากูปิดประตูให้อ่ะกูเข้าไปใหม่
Ahoy there, Fancy Pants.
มึงเรียกกู Fancy Pants ทำไม
What do you want?
I think I'd just like to browse for now.
กำเบย
Oh, be my guest, Fancy Pants.
กูจะเตะมึงมึงเรียกกู Fancy Pants Fancy Pants อยู่นั่นแหละ กูรำคาญ Look at
Slashmaster, when you want a sword as sharp as your wit.
คือ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
Got a special on shovels today.
ผมว่า ผมต้องไปคุยกับไอ้ โจรไอ้พวกหัวหน้าโจรสลัด ก่อนนะครับ
Ahoy there, Fancy pants.
เกี่ยวกับเรื่องของไอ้นี่ เรื่อง การตามหาดาบอะไรพวกนี้ ถึงจะมาหยิบของพวกนี้ได้งั้นเดี๋ยวขอตัดฉากไปก่อนแป๊บนึง